Hi Hello วันนี้ครูวิมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ จะเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปฟังกันเลยนะคะเด็กๆ ไปเลย
ท้องฟ้าสดใสสี blue ต้นไม้ชูใบเขียวสี green แพนด้ามาจากเมืองจีนสี black and white กล้วยหอมจอมซนสี yellow ช้างป่าตัวโตสี gray ตัวตุ่นจอมเกเรนั้นมีสี brown หมูน้อยใจดีสี pink องุ่นน่ากินสี purple เด็กๆจำไว้ให้ดี สีสันสดใสมากมาย แล้วเรามาพบกันใหม่ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะได้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้ฟังเพลงอะไรนะ เกี่ยวกับอะไร ฮะ มีอะไรนะ ว้าว มีแพนด้า แพนด้าสีอะไรนะคะเด็กๆอ๋อสีขาวแล้วก็สีดำภาษาอังกฤษสีขาวก็คือ white สีดำก็คือ black เก่งมากมีอะไรอีกนะที่เด็กๆจำได้ ใบไม้สี green เยี่ยมยอดเลยค่ะเด็กๆอ่ะแล้วเจ้าหมูน้อยล่ะคะสีอะไรนะ สีอะไรนะ pink pink ก็คือสีชมพู โอ้โห เอ๊ะแล้วอะไรอีกนะ ที่สีเหลืองอะค่ะ กล้วย กล้วย ภาษาอังกฤษว่า banana แล้วก็สีเหลืองก็คือ yellow เก่งมากเยี่ยมยอดเลยค่ะเด็กๆเด็กๆจำสีได้จำคำศัพท์ได้วันนี้ครูวิจะพาเด็กๆนะคะ ไปเขียน อักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว L L และก็ตัว M ค่ะเด็กๆในกระดาษ A4 นะคะ เด็กๆเตรียมให้พร้อมนะ เดี๋ยวครูวิพาเด็กๆไปเขียนกันค่ะ ค่ะเด็กๆได้ ฟังเพลงแบบครูวิไปแล้วใช่ไหมคะ เพลงเกี่ยวกับสีครูวิบอกแล้วว่าเราจะฝึกเขียนตัว L Lion สิงโตกับตัว M Monkey ลิง ตัวแรกเรามาเขียนตัว L กันก่อนค่ะเด็กๆเขียนง่ายมากเลยเด็กๆจุดค่ะ ลากลงเป็นเส้นตรงนะคะแล้วก็ ลากข้างนี่คือตัว L ค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะจุด ลากลงค่ะเป็นเส้นตรงแล้วก็ลากข้างอันนี้เป็นตัว L ต่อมาเขียนตัว M จุดจากข้างล่างนะคะเด็กๆลากขึ้น ลากลงอยากนะคะแล้วก็ลากขึ้นแล้วก็ลากลงเป็นตัว M ค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะจุด ลากขึ้น ลากลงเฉียงลงนะคะเฉียงขึ้น แล้วก็ลากลงมานี่คือตัว M นะคะเราฝึกเขียนตัวอะไรนะคะตัว L Lion สิงโตกับตัว M Monkey ลิงเด็กๆลองฝึกเขียนมานะคะแล้วก็ส่งมาให้ตรวจดูด้วยนะคะเด็กๆ